สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่วงเวลาของการแลกเปลี่ยนมุมมองนะคะ
You're listening to The Summary.
วันนี้เราจะมาพิจารณากันในประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงทีเดียวค่ะ นั่นคือคำสั่งล่าสุดของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่มีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรกลับเข้ารับโทษจำคุกหนึ่งปีหลังจากกรณีการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ นะคะ
ครับ ซึ่งคำสั่งนี้ออกมาก็จุดประเด็นคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลยนะครับว่า การที่ศาลเข้ามามีบทบาทถึงขั้นตรวจสอบ แล้วก็สั่งการในเรื่องการบังคับโทษแบบนี้เนี่ยมันเป็นการใช้อำนาจตุลาการเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารอย่างที่ควรจะเป็น หรือว่ากำลังกลายเป็นว่าศาลกำลัง ก้าวล่วงขอบเขตอำนาจของกรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร แล้วก็อาจจะกำลังสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่ตามมาด้วยปัญหาอื่นๆ อีกหรือเปล่า
ในวันนี้เนี่ยดิฉันจะขอเสนอว่าสิ่งที่ศาลทำนั้นคือการใช้อำนาจที่ถูกต้องและ จำเป็นเพื่อค้ำจุนหลักนิติธรรม และก็ที่สำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมให้กลับคืนมาค่ะ
ครับ ส่วนผมก็จะมาชวนมองในมุมที่อาจจะกลับกันนิดหนึ่งนะครับว่า แม้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยอาจจะทำให้หลาย ๆ ฝ่ายพอใจนะ แต่ว่าปรากฏการณ์ที่ศาลต้องใช้การตีความกฎหมายเพื่อเอ่อเข้ามาจัดการเรื่องการบังคับโทษเองแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า คือมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนถึงความบกพร่องในระบบราชทัณฑ์ที่เราอาจจะต้องไปแก้ที่ต้นทาง มากกว่าจะให้ศาลมาแก้ที่ปลายเหตุเป็นกรณีกรณีไปนะครับ
ค่ะ งั้นดิฉันขอเริ่มจากมุมที่ว่าทำไมคำสั่งศาลครั้งนี้ถึงมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นนะคะ คือต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้สังคมมีความรู้สึกเอ่อคลางแคลงใจสะสมในเรื่องนี้พอสมควรเลย มีเสียงตั้งคำถามดังๆจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะจากฝั่งวุฒิสภาอย่างคุณสมชายแสวงการหรือว่าคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะ ที่ท่านก็ชี้ถึงความไม่ปกติมาโดยตลอดนะคะ
อืม ครับ จริงครับ ความกังขาในสังคมนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ความกังขานั่นเองที่ทำให้เหตุผลของศาลฎีกาในครั้งนี้ยิ่งมีความสำคัญ เพราะว่าศาลชี้ชัดลงไปเลยว่า กระบวนการส่งตัวนายทักษิณไปรักษานอกเรือนจำนั้นน่ะไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ โดยอ้างพรบราชทัณฑ์มาตรา ห้าสิบห้า แล้วก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง แถมยังระบุด้วยว่าอาการป่วยที่อ้างมานั้นน่ะไม่เข้าเกณฑ์วิกฤตตามระเบียบเลย คือจุดนี้มันค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่กรมราชทัณฑ์ดำเนินการไปก่อนหน้านี้ มันมีปัญหาจริงๆ ทั้งในทางข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงค่ะ
ครับครับ เข้าใจในเหตุผลเรื่องความไม่ถูกต้องตามระเบียบที่ศาลยกมาครับ
ซึ่งพอเป็นแบบนี้การที่องค์กรตุลาการเข้ามาตรวจสอบมันก็เลยเอ่ออาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าฝ่ายบริหารอย่างกรมราชทัณฑ์หรือกระทรวงยุติธรรมถูกมองว่าหย่อนยาน หรืออาจจะมีลักษณะของการเลือกปฏิบัติเนี่ยความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดมันก็จะเสียหายไปด้วยนะคะ ศาลก็เลยต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาหลักการเอาไว้
จะเห็นว่าปฏิกิริยาตอบรับจากหลาย ๆ ส่วน เช่น ผู้ที่ยื่นคำร้องอย่างคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ หรือแม้แต่คุณสมชายแล้วก็นพวรงค์ก็มองว่านี่คือการคืนความยุติธรรม แล้วก็ชื่นชมที่คุณทักษิณยอมกลับไปรับโทษตามคำสั่งอะค่ะ
ครับ รับทราบถึงเสียงตอบรับเชิงบวกนั้นครับ แต่ว่าผมก็อดไม่ได้ที่จะชวนมองจากอีกมุมหนึ่งนะครับ คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะน่ากังวลในระยะยาวเนี่ย คือนี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยที่เราเห็นศาลฎีกาลงมาจัดการในขั้นตอนการบังคับตามคำพิพากษา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลักการแบ่งแยกอำนาจก็ถือว่านี่เป็นพื้นที่ของฝ่ายบริหารเต็มๆ ก็คือกรมราชทัณฑ์นั่นเอง อาจารย์มุนินทร์พงษาบาลแห่งนิติธรรมศาสตร์ก็ตั้งข้อสังเกตประเด็นนี้ว่าอย่างน่าสนใจมากครับ
ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าศาลไม่ทำแล้วใครจะทำได้ล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือหัวใจของปัญหาเลย เพราะว่าการที่ศาลจะเข้ามาได้เนี่ยศาลจำเป็นต้องตีความกฎหมาย เพื่อสร้างอำนาจให้ตัวเองในการไต่สวน ทั้งๆที่ไม่มีกฎหมายเขียนไว้ตรงๆเลยว่าจะทำได้ การตีความนี้แม้ว่าจะนำไปสู่ผลที่หลายคนเห็นว่ายุติธรรมนะ แต่มันกลับสะท้อนภาพความไม่ไว้วางใจอย่างรุนแรงเลยต่อกลไกของฝ่ายบริหาร อาจารย์มุนินทร์ถึงขั้นชี้ว่าคำสั่งศาลครั้งนี้เปรียบเสมือนพยานหลักฐานของความล้มเหลวในกระบวนการบังคับโทษเลยทีเดียวนะครับ
อืม ดิฉันเข้าใจมุมมองนั้นนะคะ แต่ว่าถ้ากระบวนการมันล้มเหลวไปแล้วจริง ๆ เนี่ย การปล่อยไว้เฉยๆ มันก็จะยิ่งทำให้หลักการเสียหายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่คำถามก็คือ การให้ศาลเข้ามาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบนี้มันคือทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า อาจารย์มุนินทร์มองว่านี่คือเหมือนกระสัญญาณเตือนภัยที่ดังมากๆเลยนะ ส่งไปยังฝ่ายบริหารว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องปฏิรูปกระบวนการบังคับโทษอย่างจริงจัง ทั้งเรื่องความโปร่งใส หลักเกณฑ์ และก็การตรวจสอบภายใน ไม่ควรจะปล่อยให้ความบกพร่องนี้กลายเป็นภาระที่ศาลต้องเข้ามาแบกรับด้วยการตีความกฎหมายเป็นครั้งๆไป ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยความกังวลที่ตามมาก็คือเรื่องบรรทัดฐานใหม่ที่อาจารย์มุนินทร์เตือนเอาไว้ คำสั่งนี้มันเหมือนกับเปิดประตูบานใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ต่อไปก็อาจจะมีคนไปร้องให้ศาลตรวจสอบการบังคับโทษในคดีอื่นๆอีกมากมายเลย แล้วทีนี้ศาลจะรับมืออย่างไง จะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนไหม หรือว่าจะเสี่ยงต่อข้อคอรหาว่าเลือกปฏิบัติ ถ้าเกิดไม่รับไต่สวนคดีอื่นขึ้นมา
ค่ะ เรื่องบรรทัดฐานใหม่ก็น่าคิดตามนะคะ แต่ขอตอบในประเด็นขอบเขตอำนาจก่อน ดิฉันว่าศาลมีหน้าที่โดยชอบธรรมนะคะ ที่จะต้องดูแลให้คำพิพากษาของตัวเองเนี่ยได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เจตนารมณ์ ถ้าการบังคับโทษมันถูกทำให้บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง แล้วก็ตัวบทกฎหมาย อย่างเช่นกรณีนี้ที่ศาลชี้ว่ามันไม่เป็นไปตามม ห้าสิบห้า พรบราชทัณฑ์มันก็เท่ากับว่าคำพิพากษาของศาลถูกลดทอนความหมายและความศักดิ์สิทธิ์ไปนะคะ การที่ศาลเข้ามาดูแลตรงนี้จึงอาจจะไม่ใช่การก้าวล่วง แต่เป็นการทำหน้าที่รักษาความสมบูรณ์ของกระบวนการยุติธรรมเองมากกว่าค่ะ
ผมกลับมองว่าหลักการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเปราะบางนะครับ การบังคับโทษหรือการบริหารจัดการนักโทษเนี่ยมันเป็นอำนาจบริหารที่ชัดเจนมากๆ การที่ศาลต้องใช้การตีความกฎหมายเพื่อเออขยายอำนาจตัวเองเข้ามาในพื้นที่นี้ แม้ว่าจะด้วยเจตนาดีก็ตามเพื่อแก้ปัญหาที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันก็เสี่ยงที่จะทำให้เส้นแบ่งอำนาจมันพร่าเลือนไปในระยะยาวได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันไม่ได้แตะไปที่รากของปัญหาจริง ๆ คือความอ่อนแอหรือความไม่โปร่งใส ที่อาจจะมีอยู่ในระบบราชทัณฑ์เองหรือเปล่า กลายเป็นว่าเรากำลังแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันอยู่ แต่ว่าไม่ได้สร้างระบบที่มันเข้มแข็งขึ้นมาจริง ๆ
แต่ปัญหาเฉพาะหน้านี้มันก็รุนแรงจนสังคมตั้งคำถามอย่างหนักนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย การที่คุณสมชายถึงกับเปรียบเปรยว่าเป็นศรีธนัญชัยทางกฎหมาย หรือที่คุณกิตติศักดิ์บอกว่านี่มันสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่นักโทษคดีทุจริตแต่ไม่ต้องติดคุกจริงแม้แต่วันเดียว มันสะท้อนความรู้สึกของคนจำนวนมากจริง ๆ นะคะคำสั่งศาลครั้งนี้ก็เลยเข้ามาเหมือนกับปลดล็อกความรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยตรงนั้น แล้วก็ส่งสัญญาณที่ เอ่อค่อนข้างหนักแน่นว่าหลักความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายยังคงมีอยู่จริง มันเป็นการฟื้นฟูศรัทธาที่สำคัญมากในช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับผม ผมเข้าใจประเด็นเรื่องการฟื้นฟูศรัทธานะครับ แต่คำถามที่อาจารย์มุนินตั้งไว้เนี่ยมันก็ยังก้องอยู่ในใจผมว่า แล้วบรรทัดฐานใหม่นี้จะจัดการยังไง อนาคตข้างหน้าศาลจะใช้เกณฑ์อะไรมาตัดสินว่าจะรับไต่สวนคำร้องลักษณะนี้หรือไม่ จะมีหลักเกณฑ์ที่มันชัดเจน โปร่งใส ให้ทุกคนคาดการณ์ได้ไหม หรือว่ามันจะกลายเป็นว่าศาลจะเลือกพิจารณาเฉพาะคดีที่ดังๆ คดีที่เกี่ยวกับการเมือง หรือคดีที่สังคมกดดันมากๆเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่ยิ่งตอกย้ำปัญหาเรื่องสองมาตรฐาน หรือว่าเปิดช่องให้มีการใช้ศาลเป็นเครื่องมือในเกมการเมืองมากขึ้นไปอีกหรอครับ แล้วภาระงานของศาลเองล่ะครับ จะรับไหวไหมถ้ามีคดีแบบนี้หลั่งไหลเข้าไปมากๆ
ดิฉันเชื่อว่าศาลท่านคงมีดุลยพินิจในการพิจารณาเป็นรายกรณีไปนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้ เมื่อความเหลื่อมล้ำมันปรากฏชัดเจน จนคนรู้สึกว่ามีอภิสิทธิชนอยู่เหนือกฎหมายจริงๆเนี่ยศาลก็จำเป็นต้องเข้ามาจัดการค่ะ ถ้าปล่อยผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลย ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงมันฟ้องอยู่แบบนี้ ดิฉันว่าสังคมนั่นแหละค่ะ จะหันกลับมาตั้งคำถามถึงบทบาทของศาลเอง ว่าทำไมถึงนิ่งเฉยปล่อยให้ความยุติธรรมถูกบิดเบือนไปต่อหน้าต่อตาได้
อืม ตรงนี้มุมมองเราต่างกันชัดเจนเลยครับ ผมกลับมองว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ยแม้จะดูเป็นเรื่องใหญ่เฉพาะหน้านะครับ แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่อาการที่สะท้อนโรคที่มันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่านั้น นั่นก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบราชทัณฑ์แล้วก็การบังคับโทษของไทยทั้งหมด ที่อาจารย์มุนินวิเคราะห์ว่ามันอาจจะขาดความโปร่งใส มีช่องโหว่หรือว่าอ่อนไหวต่อแรงกดดันทางการเมืองได้ง่าย การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่การลงมือผ่าตัดระบบราชทัณฑ์แล้วก็กระทรวงยุติธรรม ให้มีกลไกที่รัดกุมโปร่งใสตรวจสอบได้จริงจัง ไม่ใช่แค่การให้ศาลเข้ามาเอ่อเหมือนแปะพลาสเตอร์แก้ปัญหาเป็นครั้งคราวไปแบบนี้ ซึ่งถ้ามองในภาพใหญ่ประวัติศาสตร์การเมืองไทยช่วงหลังๆเนี่ยเราก็เห็นบทบาทขององค์กรตุลาการเข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองค่อนข้างบ่อยครั้ง ทั้งเรื่องการยุบพรรคหรือการชี้ขาดสถานะนักการเมือง ซึ่งทุกครั้งก็มักจะตามมาด้วยข้อถกเถียงเรื่องขอบเขตอำนาจและการตีความกฎหมายอยู่เสมอ กรณีนี้ก็อาจจะเป็นอีกบทหนึ่งของเรื่องราวนั้นก็ได้ครับ
แต่ถ้าเรากลับมาดูที่ข้อเท็จจริงเฉพาะในคดีนี้นะคะ ที่ศาลท่านวินิจฉัยไว้อย่างละเอียดเลย ทั้งเรื่องลักษณะอาการป่วยที่บอกว่าไม่ได้วิกฤตจริงตามระเบียบกรมราชทัณฑ์หรือกระบวนการส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่ศาลชี้ว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องเลย ข้อเท็จจริงตรงนี้มันก็หนักแน่นพอสมควรนะคะ ที่จะให้เหตุผลว่าทำไมศาลถึงต้องเข้ามาแทรกแซงแล้วก็มีคำสั่ง โดยไม่จำเป็นต้องมองว่าเป็นเรื่องการเมืองไปเสียทั้งหมด มันคือการบังคับใช้กฎหมายตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏค่ะ
นั่นคือประเด็นสำคัญที่น่าคิดต่อเลยครับ คือข้อเท็จจริงในคดีคุณทักษิณเนี่ยถูกตรวจสอบอย่างละเอียดละออมาก คำถามคือ แล้วมาตรฐานการตรวจสอบที่เข้มข้นระดับนี้ จะถูกนำไปใช้กับนักโทษทั่วไปคนอื่นๆ อีกกว่า สองแสน คนในเรือนจำอย่างที่คุณกิติศักดิ์เคยเปรียบเทียบไว้ไหมครับ หรือว่าการตรวจสอบอย่างละเอียดแบบนี้ มันจะกลายเป็น เอ่อมาตรฐานพิเศษ ที่สงวนไว้ใช้เฉพาะกับคดีของบุคคลสำคัญทางการเมือง หรือบุคคลที่อยู่ในสปอตไลท์เท่านั้น ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นข้อครหาเรื่องสองมาตรฐานในการบังคับใช้กฎหมายและการทำงานของศาลซึ่งในระยะยาวแล้ว มันอาจจะยิ่งกัดเซาะความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมเสียยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะครับ
ค่ะ ในมุมของดิฉันนะคะ ขอสรุปว่า แม้การที่ศาลฎีกาเข้ามามีคำสั่งในขั้นตอนการบังคับโทษแบบนี้ จะเป็นเรื่องที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่ว่าภายใต้สถานการณ์และความบกพร่องที่เกิดขึ้นจริงในคดีนี้ ก็ถือเป็นการใช้อำนาจตุลาการที่สมเหตุสมผล แล้วก็มีความจำเป็น เพื่อธำรงไว้ซึ่งหลักความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมาย แล้วก็ช่วยกอบกู้ ความเชื่อมั่นของสังคมที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมให้กลับคืนมาได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
ครับ ส่วนผมขอสรุปในมุมที่ต่างออกไปนะครับ ว่าคำสั่งศาลครั้งนี้ แม้จะช่วยคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ แต่ก็ได้ส่องสปอตไลท์ไปยังปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในระบบการบังคับโทษจำคุกของไทย มันชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของการที่เราต้องอาศัยการตีความกฎหมายโดยศาลเพื่อมาแก้ปัญหาที่ควรจะเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของฝ่ายบริหาร แล้วก็นี่คือสัญญาณเตือนที่ดังที่สุดแล้วครับว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการปฏิรูปกรมราชทัณฑ์และกระบวนการที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจัง เพื่อสร้างระบบที่เป็นธรรมแล้วก็น่าเชื่อถือสำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่กรณีใดกรณีหนึ่งเท่านั้นครับ
ค่ะ
ก็ชัดเจนนะคะว่าเรื่องนี้มีแง่มุมที่ซับซ้อนแล้วก็มองต่างกันได้หลายมิติ การที่เราได้พิจารณาเหตุผล ข้อกังวล แล้วก็มุมมองที่แตกต่างกัน เกี่ยวกับบทบาทของศาลในกรณีนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการทำความเข้าใจความท้าทายใหญ่ ที่ระบบยุติธรรมไทยเรากำลังเผชิญอยู่ค่ะ
แน่นอนครับ แล้วก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายประเด็นเลยที่น่าสนใจ ซึ่งอาจจะต้องกลับไปพิจารณาจากเนื้อหาต้นทางกันอีกที ไม่ว่าจะเป็นตัวคำวินิจฉัยเอง หรือว่าบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เราได้อ้างถึงกันมานะครับ การแลกเปลี่ยนมุมมองกันในวันนี้ ก็คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นให้เราได้นำไปขบคิด แล้วก็หาข้อมูลกันต่อไปครับ